สวัสดีครับพี่น้องชาวตำบลหนองรีทุกท่านนะครับผมนายสมหมายจูเกี้ยงหรือ Changmai นะครับผู้สมัครนายกอบต.หนองรีเบอร์ 1ซึ่งจะมีการเลือกตั้งในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้นะครับวันนี้มาพูดถึงในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ด้านการท่องเที่ยวแล้วก็ด้านวัฒนธรรมนะครับ ในส่วนของการท่องเที่ยวนะครับเรานะฮะได้ พิมพ์ในเรื่องของนโยบายต่างๆนะครับอยู่ในใบนี้นะครับซึ่งจะมีไปให้กับพี่น้องนะฮะเร็วๆนี้นะครับจากที่เราไปหาเสียงกันนะครับแล้วก็จะเป็นเฉพาะหมู่บ้านนะฮะแต่ละหมู่ที่เราทำไปให้นะครับ นี่ก็คือในเรื่องของนโยบายนะครับที่เราจะดำเนินการตลอดระยะเวลา 4 ปี เป็นนโยบายที่เราสามารถที่จะดำเนินการได้โดยใช้งบนะฮะในส่วนของจังหวัดได้นะครับในด้านในนะครับก็จะเป็นในส่วนของ แนวทางต่างๆนโยบายต่างๆนะครับวันนี้ผมจะยกตัวอย่างในเรื่องของแนวทางขึ้นมา1แนวทางนะครับทั้งหมดรวมกันประมาณ10ด้านแต่อันนี้เป็นด้านของเรื่องของการพัฒนาอาชีพการพัฒนาเรื่องของท่องเที่ยวนะแล้วก็ในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรมนะครับอันดับแรกนะครับก็จะเป็นในเรื่องของโครงการส่งเสริมพัฒนาประเพณีและวัฒนธรรมนะครับก็คือในเรื่องของงานบวงสรวงปรางนางผมหอมนะครับซึ่งเราจะต้องยกระดับนะครับเป็นในเรื่องของระดับจังหวัดเพื่อของงบประมาณจังหวัดโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้งบประมาณในอบต.ของเรานะฮะ งบประมาณจังหวัดเนี่ยเราเคยได้มาแล้วนะครับช่วงปีประมาณปี 2562 แต่ว่าเกิดสถานการณ์โควิดนะครับก็เลยทำให้งบประมาณตัวนี้นะครับกลับไปนะฮะแต่ว่าเราจะต้องไปดึงกลับมานะฮะท่าน นายอำเภอท่านเก่านะครับซึ่งท่านถนัดในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยท่านก็ได้ทำงบประมาณไปให้ประมาณราวประมาณสัก 500,000 กว่าบาทเพื่อที่จะมาผลักดันเรื่องงานบวงสรวงแม่ปางนะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้อนุรักษ์สืบสานงานบวงสรวงนี้นะครับเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมให้กับพี่น้องชาวตำบลหนองรีของเราแล้วก็ชาวอำเภอลำทิด้วยมีการค้าขายนะครับในพื้นที่ของเราแล้วก็รายได้นะครับก็จะเกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลของเรานะฮะก็อย่างเช่นในส่วนของหมู่2นะครับก็จะได้ในเรื่องของการค้าขายนะฮะในวันนั้นนะครับแล้วเราก็จะมีการเพิ่มขยายวันนะฮะเราจัดงานทั้งทีแล้วนะครับเราก็จะต้องมีการเพิ่มขยายวันออกไปเพื่อให้สร้างรายได้นะครับอันดับที่2นะครับเป็นประเพณีนะครับที่เราใช้งบประมาณของอบต.หนองรีอยู่เป็นประจำนะครับนั่นก็คือประเพณีสืบสานประเพณีแข่งขันเรือยาวออกพรรษานะครับวัดหนองรีให้สู่ระดับการท่องเที่ยวของจังหวัดปฏิทินจังหวัดให้ได้ แล้วก็การจัดงานเนี่ยสามารถขยายวันเพราะว่ามีคนที่เข้ามาท่องเที่ยวในเรื่องของการแข่งเรือในเรื่องของการทำกิจกรรมนะฮะสนุกสนานในวัดหนองรีของเราปีที่แล้วนะครับมีการโฆษณาผ่านเพจข่าวเนี่ยก็มีคนที่เข้ามามากมายนะครับแต่เสียดายคือการจัด1วันแต่ว่าถ้าเรามีทีมงานนะครับที่วางแผนวางระบบดีๆเราสามารถจัดได้ถึง2วันถึง3วันแล้วเราสามารถมีทีมเรือ นะฮะของเราเองทั้ง 13 หมู่บ้าน โดยอบต.จะมีการสนับสนุนนะฮะในเรื่องของการฝึกท้ายเรือที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะฮะไม่มีใครคัดท้ายเป็นนะครับเราก็สามารถทำเป็นการฝึกอบรมในเรื่องของการพายเรือเพื่อสืบสานวัฒนธรรมของหลวงพ่อคำพานะครับที่สร้างการแข่งเรือนี้มา 40-50 ปีนะครับเราจะต้องอนุรักษ์ประเพณีของเราไว้นะครับเราจะขยายในเรื่องของประเพณีให้มากขึ้นให้เป็นระดับอำเภอ แล้วก็ให้เป็นระดับจังหวัดต่อไปเป็นปฏิทินจังหวัดเลยนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือในเรื่องของงานประเพณีสงกรานต์นะครับเราจะต้องงานประเพณีสงกรานต์ของเราสมัยแต่ก่อนเนี่ยวัดหนองรีเนี่ยจะมีชื่อเสียงในเรื่องของการรวมคนความสนุกสนานนะฮะการเล่นน้ำต่างๆประเพณีจะอยู่ในที่วัดหนองรีเนี่ยซะส่วนใหญ่นะครับเราอยากจะอนุรักษ์ประเพณีนี้ไว้ให้กับลูกหลานเราไม่ว่าจะเป็นวัดหนองรีวัดจงโกวัดด่านโคคีนะครับที่มีงานประเพณี ของการเล่นสงกรานต์หรือการสรงน้ำพระนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือถนนสายวัฒนธรรม ถนนสายวัฒนธรรมนี้นะครับเอาไว้ในเรื่องของการให้พี่น้องชาวตำบลหนองรีเราชาวอำเภอลำทิเราเนี่ย ได้สนุกสนานกับการเล่นน้ำอย่างปลอดภัยแล้วก็สนุกสนาน นั่นก็คือถนนสายวัฒนธรรม เรามีแนวคิดในการที่จะทำถนนสายวัฒนธรรมในพื้นที่หมู่ 6 ซึ่งเป็นถนนที่สร้างใหม่นะครับสามารถที่จะเข้าไปเล่นน้ำแล้วมีอ่างเก็บน้ำอยู่ในนั้นแล้ววิวค่อนข้างที่จะสวยเพราะฉะนั้นงานประเพณีของเราจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ไปในระดับจังหวัดแล้วสามารถหางบประมาณจังหวัดมาได้หางบประมาณในการทำถนนเส้นที่จะเข้าไปเขาแผงม้าเข้าไปในพื้นที่ถนนสายวัฒนธรรมได้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะทำให้หมู่ 5 หมู่ 6 หมู่ 12 หมู่ 4 นะครับมีบรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นงานกลางคืนนะครับ แล้วเราก็มีชื่อเสียงมานานในเรื่องของสถานที่ที่เหมาะสมนะครับในเรื่องของการ จัดงานนะครับก็คืองานประเพณีลอยกระทงประจำปีนะครับเราสามารถขยายเวลานะครับเป็น2วันจัดกิจกรรมโดยทีมงานของ Changmai ทีมงานรักบ้านเกิดนะครับสามารถเข้าไปช่วยไปดำเนินการใส่งบประมาณเข้าไปหางบประมาณจังหวัดเข้าไปมีงานประกวดกระทงนะมีงานประกวดแสงสีเสียงสวยงามนะครับจัดสัก2วันนะครับอันนี้เป็นการประเพณีแล้วทำไมถึงต้องจัดนะครับเพิ่มขึ้นเพราะว่า 1 รายได้ของเราจากการท่องเที่ยวจากเม็ดเงินในเรื่องของการสนุกสนาน แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องชาวตำบลหนองรีนะฮะแล้วก็อำเภอลำสนธิก็จะมีพื้นที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนนอกเนี่ยสามารถเข้ามาได้แล้วก็มาใช้จ่ายในพื้นที่ของเราเป็นเม็ดเงินของบ้านเรานะครับอีกประเพณีหนึ่งนะครับที่มีแนวคิดนะครับในเรื่องของการทำก็คือในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพพระราชทานก็คืออาชีพเลี้ยงวัวนมวัวเนื้อนะครับเราอยากจะมีงานประจำปีนะฮะในเรื่องของโครงการงานประจำปีงานโคนมนะครับหรือว่าชื่องานอะไรก็ได้แต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมด้านปศุสัตว์เพราะว่าพื้นที่ตำบลหนองรีของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับปศุสัตว์แล้วตอนนี้นะครับ การเลี้ยงวัวนมก็เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย แต่ว่าในเรื่องของการส่งเสริมนะครับวัวพันธุ์ดี การส่งเสริมปศุสัตว์ไม่ว่าจะเป็นแพะแกะนะครับหรือว่าเป็นเป็ดไก่อะไรต่างๆเนี่ยเรายังไม่ได้มีการส่งเสริมที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นทีมงานคนรักบ้านเกิด ทีมคนรักบ้านเกิด Changmai นะครับจะมาผลักดันประเพณีวัฒนธรรมนี้ เพื่อก่อให้เกิดการอนุรักษ์และเกิดรายได้นะฮะแล้วก็เป็นการต่อยอดนะครับในเรื่องของการสร้างรายได้ในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือในเรื่องของการส่งเสริมการอนุรักษ์ สายพันธุ์ไก่ชนนะครับแล้วก็ไก่พื้นเมือง แล้วก็ เพื่อที่จะเพิ่ม มูลค่านะครับให้กับ ในส่วนของสายพันธุ์ไก่ เพราะปกติแล้วในอดีตเนี่ยในบ้านเราเนี่ยก็มีการเลี้ยงไก่ชน ทุกวันนี้ก็ยังมีการเลี้ยงกันอยู่ เพราะนั้นเราจะอนุรักษ์สายพันธุ์ไก่ แล้วก็มีกิจกรรมในการประกวดต่างๆนะครับ มีในเรื่องของ การดูสายพันธุ์ดูอย่างไรนะครับไก่ตัวนี้เป็นอย่างไร แล้วก็การเลี้ยงสายพันธุ์เนี้ยไก่บ้านนะครับสามารถนำมาเป็นอาหารได้นะครับ แล้วก็อยู่ง่ายกินง่ายเลี้ยงง่าย นี่ก็คือการรักษาอนุรักษ์นะครับในเรื่องของ ไก่ชนไว้นะครับ แล้วก็บางท่านเนี่ยก็ชื่นชอบในเรื่องของการที่จะเลี้ยง เอาไว้ในเรื่องของการเพาะสายพันธุ์นะครับให้อยู่กับเราการอนุรักษ์สายพันธุ์ไก่ชนไก่พื้นเมืองเนี่ยมีแน่นอนนะครับ แล้วก็ต่อยอดไปจนถึงการสร้างรายได้เพิ่มมูลค่าอย่างไรนะครับ ก็ทีมงานคนรักบ้านเกิดก็จะเข้าไป ทำเรื่องนี้นะครับ สำหรับในส่วนของประเพณีวัฒนธรรม มีอีกหลายประเพณีวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ งานแห่เทียนพรรษานะครับ ในเรื่องของงานสงกรานต์ผู้สูงอายุเนี่ยที่จะต้องเก็บรายละเอียดนะฮะในเรื่องของนอกเหนือจากถนนสายวัฒนธรรมเนี่ยเราก็จะต้องดำเนินการเก็บรายละเอียดให้กำลังใจนะครับ ในเรื่องของพี่น้องประชาชน